เชิญนิสิตได้เลยค่ะ
โอเคพี่ปาล์มครับ พร้อมนะครับหนึ่งสอง พูดนะครับหนึ่งสอง ครับเรียบร้อยครับ
นิสิตนิสิตอยู่ก่อนนะคะ นิสิต
มีมีอะไรจะ
แล้วก็กล่าวปิดนะครับแล้วก็รวมถึงนำนิสิตกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
วันนี้นะครับพวกเรา ได้รับความรู้นะอย่างเต็มที่เลยเนาะทั้งเช้าและบ่าย โดยเฉพาะในภาคบ่ายวันนี้ ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์สมภารซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของอาตมาและของอาจารย์เองด้วย สมัยที่อาตมาเรียนปริญญาเอกกับท่านอาจารย์เมื่อ ปีห้าศูนย์นะอาจารย์เนาะห้าศูนย์ห้าหนึ่งกับท่านอาจารย์ตอนนั้นเราบรรยายท่านอาจารย์บรรยายอยู่ที่วัดมหาธาตุ
อืม
ปีผมเรียนปริญญาเอกปีห้าหนึ่ง ท่านอาจารย์ก็บรรยายวิชาการหลักการใช้เหตุผล หลักการใช้เหตุผลในปีพุทธศาสนา ซึ่ง ทำให้นิสิตได้ เขาเรียกว่าเปิดเปิดฟ้าเปิดสมองทางความคิด และก็ทำให้เราศึกษาพระไตรปิฎกอย่างมีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ข้อสังเกตเวลาเราฟังท่านอาจารย์สมภาร ท่านอาจารย์ ท่านจะมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งแล้วท่านสามารถ control พวกเราอยู่ได้ สองสาม ชั่วโมง โดยพวกเราฟังไปด้วยแล้วก็มีความสุขแล้วก็จินตนาการไปด้วย นี่แหละคือท่านอาจารย์ท่านเป็นปรมาจารย์ผู้ ผู้เชี่ยวชาญในการที่จะ ทำให้เราศึกษาพระไตรปิฎกหรือศึกษาคัมภีร์ทางพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง โดยท่านอาจารย์ท่านไม่จำเป็นต้องใช้ PowerPoint หรือไม่จำเป็นต้องอย่างอื่นแต่ท่านอาจารย์ท่านมีกลและวิธีในการนำเสนอ อันนี้พวกเราก็
ปรมาจารย์
สามารถใช้เป็นแบบอย่าง
ปรมาจารย์ยากมากเลย
ในการไปบรรยายหรือในการพูดได้
เขา ยาก
เพราะบางทีบางท่านอาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้สื่อเทคโนโลยี
ที่สอนผมทำได้
แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์กว่าที่ท่านจะได้มากระดาษแผ่นหนึ่งสองแผ่นท่านอาจารย์ท่านเตรียมตัวมา แล้วก็ สามารถพูดได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าองค์ความรู้ที่ท่านอาจารย์มีอยู่ ความลึกซึ้งในการมองคัมภีร์ในการอ่านคัมภีร์ท่านอาจารย์ท่านพร้อม
ของอาจารย์คน
นั้นพวกเราวันนี้นอกจากจะได้องค์ความรู้จากท่านอาจารย์อย่างเต็มที่แล้ว เราจะได้เทคนิคการบรรยายของท่านอาจารย์ด้วย ว่า
ล่ามที่มาผมไม่ดี
การบรรยายแบบนี้
ล่ามไปที่ถามนี่
เป็นบางคนบางท่านก็อาจจะ อาจจะชอบและก็เป็นสิ่งที่ที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ ทั้งที่ท่านอาจารย์ท่านมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษดีมาก แล้วก็มีความท่านไปประชุมต่างประเทศต่างๆทั่วโลก แล้วก็ท่านมีหนังสือขายที่ อเมซอน ดอท คอม ส่วนมากท่านอาจารย์เขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เรียกว่านี่แหละความเป็นปรมาจารย์ของท่านอาจารย์ นะทำให้พวกเราได้ หนึ่งได้องค์ความรู้จากท่านวันนี้ โดยเฉพาะ แนวทางการศึกษาคัมภีร์เราท่านอาจารย์ท่านพูดไว้ชัดเจนว่าการศึกษาคัมภีร์นั้นมีทั้งแบบเชิงสังคมศาสตร์ กับแบบมนุษยศาสตร์ซึ่ง
เขาตีพวกนี้ โลก
ท่านก็แนะนำว่าในสายคัมภีร์ของเรา
โลกนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็
พวกนี้เขาสอนเด็ก
ควรจะศึกษาเชิงมนุษยศาสตร์ แต่ท่านก็ยังมีแนวทางอย่างที่ท่านบอกสามแนวทางที่เราสามารถศึกษาเชิงคัมภีร์ได้
เราทำยังไง
ไม่ว่าจะเป็นแบบปรัชญาหรือเชิงปรัชญา ซึ่งท่านอาจารย์ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปรัชญา หรือแนวศึกษาแบบเชิงแนวคำสอน และอย่างที่สามก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้ก็คือศึกษาเชิงประวัติศาสตร์ นั่นก็เป็นเป็นชุดหรือเป็นวิธีการในการศึกษาเชิงคัมภีร์ได้ ซึ่งพวกเราก็คิดว่าท่านบางท่านอาจจะสนใจเชิงปรัชญาก็ศึกษาเชิงปรัชญา บางท่านสนใจเน้นศึกษาคำสอนโดยตรงที่ข้อคำสอนอย่างลึกซึ้งอย่างที่อาจารย์พูด และก็ศึกษาเชิงประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของการ คัมภีร์ ต่างๆหรือประวัติศาสตร์หรือพัฒนาการด้านพุทธศาสนานะครับ อันนี้พวกเราก็คิดว่าวันนี้ได้มาฟังท่านอาจารย์และคงจะได้แนวทางในการศึกษาวิจัย เชิงคัมภีร์มากยิ่งขึ้นและก็สามารถนำไปต่อยอดในการทำวิจัยของเราไม่ว่าจะเป็นสารนิพนธ์ หรือการเขียนบทความวิชาการหรือตลอดจนถึงการดุษฎีนิพนธ์ก็ตาม วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากเจริญพร หวังว่าโอกาสหน้าพวกเราเวลามีงานสัมมนา ท่านอาจารย์ก็จะได้มีเมตตากับพวกเราทุกครั้ง ในนามของหัวหน้าภาควิชาพุทธศาสนา ในนามของผู้อำนวยการหลักสูตรวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอขอบคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่เป็นนิสิตระดับปริญญาเอกปริญญาโทนะครับ แล้วก็ขอเจริญพรนะอนุโมทนาขอบคุณ นิสิตท่านทุกท่านโดยเฉพาะฝ่ายทางนี้ฝ่ายสุภาพสตรีอยู่กับเราตลอดเลยท่านอาจารย์ นี่ก็เรียกว่าความนี่แหละความ มั่นคงเข้มแข็งของหลักสูตรสาขาพระไตรปิฎกของเรานะครับ ขอให้
ก็ไปก่อนไปก่อนเลยนะเพราะจะรอรถมอเตอร์ไซค์
วันนี้พวกท่านมีแนวความคิดแนวความรู้แล้วองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ในการเขียนงานซึ่งเป็นการสร้างสรรค์งานผลงานทางวิชาการ
เพราะเดินไม่ไหว ไปที่หอก่อนเลย ไม่ไม่ต้องล็อกเขา
อย่างที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำไว้
ทำอย่างเมื่อวานนี้เลย
อันท้ายที่สุดขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำตลอดจนคุณความดีทั้งหลายที่ท่านตั้งใจมาศึกษาพระไตรปิฎกศึกษา ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นพลปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านได้ประสบแต่สิ่งที่ดีงาม คิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ขอปิดโครงการคลินิกดุษฎีนิพนธ์ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไหว้พระพร้อมกัน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆานามามิ ปิดโครงการแล้วนะครับ สาธุครับอาจารย์
เรื่อง